สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนประกอบคอมนะคะ การประกอบคอมนะคะ เราจะต้องเริ่มจากเมนบอร์ดนะคะ อันนี้คือหน้าตาของเมนบอร์ดนะคะ
เออ
อันดับแรกเราจะต้อง
ตั้งแต่
ใส่ CPU อันนี้คือหน้าตา CPU เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องดูล็อกมันด้วยนะคะ เวลาเราใส่เราต้องเปิดฝาก่อน
มัน
เปิดล็อกฝา
ไม่ต้องเสียบก็ได้เว้ยมันไม่เนี่ยหรอก
เปิดตัวนี้ แล้วเราก็จะคว่ำหน้าแถบสีทองลงไปนะคะ
คือปังอีกไอ้
เราต้องค่อยๆใส่นะคะ ไม่งั้นขา CPU จะหักนะคะ พอเราใส่ลงตัวแล้วเราก็ปิดล็อกกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ปิดล็อก ทีนี้พอใส่ CPU เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ซิงค์พัดลมนะคะ
ให้มันไปเสียบไอ้รูนี่แหละจบตัดไปเสียบ
นี่นะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้ เวลาเราใส่นะคะ เราจะมีล็อกนะคะ อยู่4มุม
ไม่รู้
เราต้องใส่ให้ตรงมุมมันนะคะ
เอาที่เสียบตรงไหน
วางให้ตรง เดี๋ยวนะคะ
ไหน
เวลาใส่แล้วเราก็ต้องบิดล็อกมันด้วยนะคะ ถ้ามันลงล็อกมันพอดีแล้ว
เอาไปถึงตอนที่เสียบตรงเสียบไอ้นู่นเลยก็ได้แล้วมันก็เสียบกับไอ้อันขาวๆนั่น
ก็ใส่ ล็อกทั้ง4มุม ทีนี้เราก็
ไอ้ง่าย
จะมีสายตัวนี้ สายตัวนี้จะเสียบตรงนี้นะคะ เสียบตรงนี้ พอเราใส่ซิงค์เสร็จแล้ว อันดับต่อไปนะคะ เราจะใส่ แรมนะคะ แรมหน้าตาเป็นอย่างนี้ เราก็ใส่ด้านนี้นะคะ
เห็นไหม
ดูมุมไม่ถูกนะคะ ใส่ให้ตรงล็อก พอใส่ตรงล็อกปุ๊บ เราก็กดลงไปนะคะ
แต่
กดลงไปปุ๊บ มันจะล็อกให้เรา
บอกว่าให้ไปเสียบ
พอดีเลยด้านข้าง อันนี้ก็จะเสร็จตรงตัวเมนบอร์ด ต่อไปเราก็จะเอา
ถ้าบอกว่าที่
เข้ามาประกอบในนี้ เวลาใส่นะคะ เราจะต้องใส่ให้ตรงล็อกนะคะ ล็อกด้านนี้กับตรงนี้ มันจะเข้าล็อกกันนะคะ ถ้าเราใส่ตรงล็อกแล้ว ก็ใส่ เข้าไป
ไม่คิดใช่ไหม
พอใส่ตรงล็อกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะต้องใส่น็อตยึดเมนบอร์ดให้ติดกับตัวเคสนะคะ เราจะต้องใส่ทั้งหมด6ตัว มีมุมนี้ มุมนี้ เนี่ยนะคะ ทั้งหมด6ตัว เราก็จะเริ่ม ใส่ตัวแรก อันนี้ ตัวแรกนะคะ ใส่ลงไป ใส่ให้แน่นนะคะ อันนี้ตัวที่2 ใส่ลงไป ใส่ลงไป สังเกตนะคะ ถ้า เราวางตัวเมนบอร์ดลงพอดีกับช่องแล้ว เราจะสามารถใส่น็อตได้ง่ายนะคะ มันจะตรงล็อกของมันเลย
ไม่มีตรงไหนที่จะไม่ใช่ มีตอนสองแสน เรา
ต่อไปเราก็จะใส่ power supply นะคะ power supply เวลาเราใส่มันจะมีล็อกตรงมุมมันอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีล็อกมัน ถ้าเราใส่พอดีแล้วมันก็จะเข้าล็อกมันพอดี
ของ
ใส่เข้ามาแล้วนะคะ เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่า เนี่ยมันจะมีช่องน็อต เราต้องใส่ให้มันตรงกับช่องมัน เพื่อที่จะไขน็อตได้ง่ายนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มไขใส่ น็อตนะคะ ใส่น็อตตัวแรก มันจะมีทั้งหมด4ตัวนะคะ ที่เราต้องใส่ อันนี้เป็นตัวที่1
ค่อยๆ
ต่อไปเป็นตัวที่2
ยึดมีรถไฟก็ดี
ก็ต้องจับ ให้มันตรงล็อกด้วยนะคะ
อืม เอา
ตัวที่2แล้วก็ตัวที่3ด้านล่าง
แบบวิดีโอนี้แบบนี้ ไม่ถ่ายวิดีโอ
ใส่อันนี้มา ใส่การ์ดจอ
ใส่เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว
ใส่การ์ดจอนะคะเป็นอันดับต่อไป
มันมีอีกเนี่ยอะไรเนี่ยเยอะแยะ
เราก็ดูนะคะ เราต้องใช้แถบสีทองนะคะ
ใส่น็อต
เนี่ยค่ะ ใส่ลงมาตรงนี้ แล้วมันจะมีล็อกตรงนี้ ใส่ให้พอดี ใส่พอตรงล็อกปุ๊บแล้วเราก็กดลงไป ตัวนี้มันก็จะล็อกให้เรา แต่เราก็ต้องขันน็อตตรงนี้นะคะ ใส่น็อตตัวนี้ ใส่น็อตตัวนี้เข้าไป
มันไม่เอาใช่ไหม ก็ใส่น็อต
ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปให้แน่นนะคะ เพื่อยึดไม่ให้การ์ดจอมันเคลื่อนนะคะ ทีนี้ก็เรียบร้อย ต่อไปก็จะใส่การ์ดแลน อันนี้หน้าตาของการ์ดแลนนะคะ เราก็จะใส่ตรงช่องนี้นะคะ พอ
นี่ก็ใส่น็อตใส่น็อตอยู่นั่น
วางลงล็อกปุ๊บเราก็กดลงไปเลย กดลงไปปุ๊บ
มัน
เดี๋ยวนะคะ พอใส่ปุ๊บ แล้วเราก็ต้องใส่น็อตตรงนี้ด้วย ใส่ให้แน่น ใส่ตัวนี้ลงไป ขันให้แน่นนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ จะ ใส่
ไปเนาะ
ตัวนี้ต่อนะคะ CD-ROM นะคะ ค่ะ ก็จะใส่ สวมใส่ด้านหน้านะคะ ใส่เข้ามา ค่อยๆใส่ เราต้องดูด้วยนะคะ ให้มันพอดี ให้มันพอดีกับล็อก
กระบัง ไอ้บีบอกกระบัง
ให้มันพอดีกับล็อกตรงนี้ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บ
คือ
มันก็จะมี ช่องให้ใส่น็อตนะคะ เราต้องใส่น็อตไว้เพื่อยึดให้ CD-ROM ติดอยู่กับตัวเครื่องเคสนะคะ เราก็จะใส่น็อตตัวนี้
ต้องตาม
ใส่น็อตลงไป
ไม่จะตัดออกไหมถ้าจะตัดอ่ะแล้วมันจะตัดออก
ต้องใส่ให้แน่นทุกตัวนะคะน็อต
มันเยอะมากเลย
อันนี้หนึ่งตัว
ความ
แล้วก็ใส่ตัวนี้นะคะ จะต้องใส่ทั้งหมด4ตัวนะคะ ก็ใส่ให้ครบ
ว่าไม่ต้องตัดละ ไม่งั้นมันจะ คนไม่รู้
ใส่ให้ครบทั้งหมดนะคะ
หมดตัวคนพอดีกำลังเลย
ตัวนี้นะคะ
ไม่คำ
อีกหนึ่งตัว
มันคือก็ได้ อะไรจะของก็เยอะ
ตรงนี้จะใส่ยากหน่อยนะคะ เราต้อง ใช้มือจับน็อตนิดนึง จะใส่ยากนิดนึงเพราะมันอยู่ตรงมุม
โทรศัพท์
แล้วก็ขันเข้าไป ส่วนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ ตัวนี้นะคะ floppy drive นะคะ floppy drive เราจะสวมจากด้านหน้าเหมือนกัน ใส่เข้ามา ค่อยๆใส่ พอดีตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะเห็นจุดนี้นะคะ เราจะต้องใส่น็อต นะคะ ทั้งหมด2ตัว เราจะเริ่มจากตัวนี้ก่อน ใช้มือช่วยนิดนึง ค่ะ ก็ไข ให้แน่นนะคะ แล้วก็ใส่อีกตัวหนึ่ง ใส่ให้แน่น พอตรงนี้เสร็จนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ตัวฮาร์ดดิสก์นะคะ ฮาร์ดดิสก์จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เราจะใส่จากด้านในเข้าไปนะคะ เราก็ต้องดูล็อกด้วย ใส่ให้ตรงล็อก พอ เราก็จะใส่อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ใส่น็อตนะคะ ทั้งหมด2ตัว ใส่น็อตลงไป
เล็กส่วนกลาง
ใส่น็อตลงไปให้แน่น อันนี้ตัวที่1ส่วน ดีเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะต่อสายด้านในนะคะ นี่ค่ะ สายนี้นะคะ
ให้ยิ้มก่อนก็ได้ค่ะยิ้ม
ใส่ฮาร์ดดิสก์ ต่ออย่างนี้นะคะ
ยังไม่พร้อมนะ
ส่วนสายนี้นะคะ นี่เราจะดูมันจะมีทั้งหมด4มุม นี่คือตรงนี้นะคะ ช่องนี้
ดูมองอยู่
เราก็ใส่ ตัวนี้นะคะ จะต่อ เข้ามาทางล็อก ต่อตรงนี้นะคะ ตรงนี้มุมนี้ ก็ต่อ ค่ะ แล้วก็ สายตัวนี้นะคะ เราจะต่อตรงเข้ากับตรงนี้ แต่เราต้องดูมุมมันด้วยนะคะ มันจะมีมุมที่ใช้ล็อกพอดี ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ
ให้นกพูดดี
สายนี้ ดูหัวนะคะ หัวจะเป็นแบบนี้
ฟัง พูดเลย
มันจะมีทั้งหมด2ตัวใช่ไหมคะ แต่เราจะต่อเข้ากับ หัวแรกนะคะ เราก็ต่อลงไป ค่ะ แล้วก็สายนี้อีก สายนี้นะคะ เราจะต่อเข้ามุมนี้ค่ะ มุมนี้
อืม
ค่ะ ส่วนอีก2สายนะคะ ขั้วสายที่มีสีเขียวขาวนะคะ เราจะต่อเข้ากับตรงนี้ ค่ะ อีกสายหนึ่งก็ เข้ามุมนี้เลยนะคะ ตรงตัวสีฟ้า นี่ก็จะเสร็จต่อสายด้านในนะคะ เราก็จะเหลือต่อสายแพรนะคะ อันนี้สายแพร80นะคะ เราจะต่อเข้ากับ ตรงรอมนะคะ มันจะอยู่มุมด้านในนี้นะคะ มันจะมองสังเกตยากหน่อย แต่มันจะมีแง่ตรงนี้ เราจะเอาขึ้นด้านบน แล้วก็ต่อเข้านะคะ ต่อเข้ามุมนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งของสายนะคะ เราจะต่อเข้ากับช่องนี้นะคะ ด้านข้างช่องสีฟ้า ซึ่งเป็นช่องสีดำต้องสังเกตด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีช่องสีดำแบบนี้อยู่2จุดนะคะ ก็จะมีจุดนี้ แล้วก็จุดด้านนี้ แต่
ไหน
สายนี้เราจะต่อเข้ากับตรงมุมนี้นะคะ เราต้องดูมุมมันด้วยนะคะ อันนี้ตรงล็อกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสายแพรขนาด 40 นะคะ สายแพรขนาด 40 เราจะต่อเข้ากับ floppy drive นะคะ ดูมุมนี้นะคะ ต่อเข้าไป ส่วนอีกมุมหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะต่อกับ
อืม
นี่จุดนี้ที่เราบอกว่ามันจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ตรงนี้มันจะคู่กัน
แม่
ค่อยๆกดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ขา ของอุปกรณ์หักได้ อันนี้ก็
น้องทำหัวใจ
เสร็จนะคะ เสร็จต่อภายใน ถ้าเราต่อแล้วสายมันดูรกหรือดูยุ่งแล้วก็ จัดให้มันเข้าที่นะคะ ให้มันดูไม่รก พอเสร็จตัวนี้แล้วเราก็จะปิดฝา นะคะ ปิดฝา อันนี้เราก็ดูด้วยนะคะว่า มุมไหนเป็นมุมไหนนะคะ เราต้องดู ด้านนี้นะคะจะอยู่ด้านหลัง เพราะว่าเราต้องใส่น็อตเข้ากับตรงมุมด้านหลังนี้ แล้วก็ ค่อยๆใส่ แล้วเราก็ดันกดเข้าไป มันก็จะลงล็อกของมันพอดีนะคะ สุดท้ายเราก็ใส่น็อต สุดท้ายนะคะ ขั้นสุดท้ายเราจะใส่น็อต ด้านมุมบนนี้แล้วก็ด้านล่างนะคะ
น้องจัง
จะมี 2ตัว
ไปไหน
2ตัวใส่ด้านบนนะคะ ขันให้แน่นนะคะ ขันให้แน่น อ่ะ ด้านบนแน่นแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่มุมด้านล่างอีกตัวหนึ่ง เราต้องจับมุมนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า มันจะได้ลงล็อกพอดีกับน็อต แล้วเราก็ ใช้อันนี้ ไขเข้าไปให้สนิท แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะต่อ ตัวเคสนะคะ เข้ากับจอคอมนะคะ